สวัสดีครับผมวันนี้นะครับกลุ่มมิตรภาพ2ล้อของเรานะครับ ได้มาพักแคมป์กันที่สวนตาแข๋วนะครับอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ก็เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมสำหรับสมาชิกสนุกๆร่วมกันนะครับ จะมีด้วยกัน2เกมนะครับ เดี๋ยวเกมแรกคือ เกมตีไม่ยั้งนะครับ ผมจะมีตะปูให้ ทีมละ1ตัวนะครับ โดยการตอกตะปูนะครับ ให้คนละ1ที นะครับ จนกว่า ตะปูจะมิด นะครับ ถ้าใครตีเบิ้ล ถือว่าฟาวล์โดนทำโทษด้วยการกินปลาร้า ของจริงเตรียมแก้วนะครับ และเพื่อให้นักกีฬามีความตั้งใจในการแข่งขันทีมผู้แพ้ก็ต้องกินปลาร้า ได้ครับผม นี่กรรมการโชว์ให้ดูนะครับ ว่ากินได้จริงนะครับ ขอเส้นมะละกอมะนาวแล้วก็ พอเลยครับส้มตำดีๆนี่เอง โอ้นะครับผมเดี๋ยวทำการแบ่งทีมก่อนนะครับผมโดยการจับฉลาก
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
นักกีฬาครับผมผู้เข้าแข่งขันเชิญตรงนี้ครับผมจับครับ
จับครับคนละ1ชิ้นครับ
คนละ1ชิ้น
เชิญครับ
อย่าเพิ่งเปิดนะครับถือไว้นะครับอย่าเพิ่งเปิดนะครับ
ไปเข้า
หนึ่งฝั่งนู้น
คนเท่ากันไหม
สอง
วันนี้เราคือศัตรูกันนะ
พี่เปิดหัวลงหลายๆเด้อ มันมีอันดีกับบ่ดีนะ
เอาเลือกอันไหนครับเอาอันนี้โอเค
เอ๊ะของดีอะเนาะ
ของดีว่ะ
ฟาดหัวครับ ถอยไปตรงเส้นนั้นครับผมให้วิ่งจากเส้นนู้นมาตีนะครับ ห้ามขี้โกงนะครับถ้า3 นาทีวัดความลึกนะครับใครลงเยอะกว่าก็คือผู้ชนะไปเลยเอาเริ่มนะครับผม
1
1
2
3
3
ไปเฝ้าเฝ้าเฝ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกฟาดเลย
เริ่มแล้วครับ
เดี๋ยว มาแล้วไปต่อเลย
คือว่าให้ถือขอนเล่น
เอาเร็ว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 
ถือค้อนนิ่งถือค้อนนิ่ง
เร็ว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 แรงแรงเร็ว
อย่าเพิ่งออกมาค้อนยังไม่ถึงห้ามออกมานะครับ
เอาแรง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 
อาจารย์ดูฝั่งนู้นด้วยนะครับ
ผมดูอยู่เอาแรงแรงเร็ว
ลงท้ายแล้วลงท้ายแล้ว
เอาเร็วเร็วเร็วแรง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 จับด้วย
<laughs>
สองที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 
เดี๋ยวโดนแล้วหนึ่งนะครับ
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วเห็นแล้วชัดเจน
ทำโทษก่อนทำโทษก่อนเป็นการถ่ายนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
ว้า
นิดเดียวนะครับ
แซ่บ
หนึ่งสองสามเริ่มครับ
ตีงว่าเด้องว่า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 ง
เอาเร็วไว เร็วไว ทีเดียว เอาเร็ว เร็วเร็ววิ่ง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 เร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้นเย้ เอาค้อนไปค้อนไปถือค้อนไปเร็วเร็วเร็ว จับได้ทุกอย่างจับได้ทุกอย่างเออ เร็ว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  จับได้ทุกอย่างจับได้ทุกอย่างระวังมือระวังมือทีเดียวทีเดียวเร็วเร็วเร็ว มาแล้วครับมาแล้วครับบิ๊กไซมาแล้วครับบิ๊กไซโอ้ยไม่โดนเลยไม่โดนไม่โดนไม่ได้นะครับไม่โดนครับ ทีเดียวแรงๆจับ เออ
1 นาทีแล้ว
1 นาทีครับ เราจะวัดอีก2 นาทีนะครับ ทีเดียวลงเลยทีเดียวลงเลยครับ เดี๋ยวเตรียมไม้บรรทัดมาเดี๋ยวเตรียมไม้บรรทัดมา
ตรงนี้ตลับเมตรแต่ว่า
เอ้ยไปเลยไปเลยเอ้ยลุยแล้วครับลุยแล้วลุยแล้วอย่าตื่นเต้นครับอย่าตื่นเต้น
ได้อย่างนี้ได้ถือว่าผ่านได้
จังนาทีเราเนี่ยจังนาทีเรา
นาทีกว่า
1 นาที30
เอาเร็ว โอ้โหแรงเลยครับเราไม่จับครับจับไม้ได้นะครับจับไม้ได้นะครับ
จับไม้ได้
โอ้โห ลงแล้วครับลงแล้ว โอ้โห พลาดแล้วครับพลาดแล้ว
2 นาทีผ่านไป
2 นาทีอีกนาทีเดียวนะครับเดี๋ยวเตรียมตลับเมตรครับพลาดแล้วครับพลาดแล้ว
เอาไว้ของเขาลงหลายกว่าของเขาลงหลายกว่า
เฮ้ยงัวแล้วทั้งนั้นนะ
เออ
มันตีขึ้นได้
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว เอ้ย ตั้งใจมากไปนิดนึงเอ้ยสองคนแล้วสองคนพลาดแล้ว โอ้ยโอ้ย สูสีสูสี
ดีมาก
เตรียมจับเวลาจะหมดแล้วครับเวลาจะหมดแล้ว
2 นาทีครึ่งนะครับใกล้หมดเวลาแล้วครับอีก30 วิอีก30 วิอีก30 วิ
เร็ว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 
อีก30 วิ
เร็วเร็วโอ้ย
เฮ้ย มันสอง
ไม่มันสะท้อนเฉยๆมันสะท้อนเฉยๆมันสะท้อนเฉยๆ เออมันสะท้อนไม่เป็นไรผู้หญิงก็จับไม่แน่นเอาไป โอ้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 โห
5
4 3 2 1 1 พอ
เดี๋ยวผมเตรียมเครื่องมือวัดนิดนึง
นี่เลย
โอเคอาจารย์
นี่เลย
หลายก็จริงแต่มันงอ
นี่
นี่ นี่นะครับ
เอาใครจะได้กินครับ
ได้รู้ว่ามูหรือจาวะ
เฮ้ยชนะ
โอ้ย
กระจอก
ประกาศนะครับเกมแรก
รุ่น
ได้แก่ทีมที่หนึ่งนะครับผม บททำโทษนะครับของผู้แพ้ เรามีรางวัลให้ผู้แพ้นะครับผม
นิดเดียว
บ่เกี่ยวได้เป็นตากล้องเนี่ย
ผสมกับอันนี้ไง อันนี้มันขี้โกงไม่ใช่บอกอันแพ้มันต้องหนักกว่านี้ไม่ใช่หรอ
เออเอาแล้วอันนี้ก็พอแล้วก็หนักพอแล้ว เฮ้ยพอชนะแล้วเอาใหญ่เลย
นะ
ไปหนึ่งคน
โอ้แต่ผู้อื่นกินแก้วเดียวที่แฟนคอยกินผู้เดียวสอง
ทำผิดกติกาเนาะ โอ้หลายบทโอ้ตาย เอา
เพราะเปลี่ยนดอกนิดนึง
พี่ผมขอกินแทนได้ไหม
เย้
มาละ
เดี๋ยว
คิดว่าเป็นเราเขา
เบาๆเบาๆแพ้
นัวๆไหมไปย่างกินน้ำปลาอยู่ร้านนึงข้างคนนี้
เดี๋ยวไอ้ตากล้องนี่ก็ทีมสองใช่ไหม
บอเป็นตากล้องยังห่างกันเนาะ
สองโอ้มีบักฮุงนี่ได้เลยการเลยนี่
เร็วๆนะครับ
หักไหลให้ไหลตอนเนาะ ไปครับ
มาเดี๋ยวถ่าย มา แอดมินครับแอดมินครับผม
เอ้ามันคือไหลกูมู
เอ้านี่เลยครับผมเอาโยโย เอาเร็ว เอายกเลยจิ๊บ
เปิดตรงมันกับตรงกันวะเอาเปิดตรงดิ่ง
ชุ่มคอ เอาคัด
ไปลูก
เบรกกันเบรกกัน
เอ้ย
ไป โอ้ยเจ็ดหนึ่งรอบหนึ่ง
ปั๊บ